อู้กล้อง smooth จังเลย อันนี้เป็นการขั้นขั้นตอนการใส่กล้องหลังนะครับ ของเราจะใส่เป็นท่อร้อยอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เป็นท่อร้อย นี่ครับ นี่ครับ เป็นท่อร้อย โดยช่างเชียนนะครับกำลังจะเป็นการเดินสายใต้ท้องรถนะครับแค่รูอยู่นี่ไงนี่
ใช่
นี่รูอยู่ไหนน่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละ อ่ะนะครับ เราจะขึ้นรูนี้นะครับนี่ครับรูนี้ อยู่ในขั้นตอนกำลังเดินสายกล้องนะครับนี่ กำลังเดินสายกล้องครับ โดยช่างเชียนนะครับ กำลังเดินสายกล้อง
ลำบากลำบากกูเยอะ
ก็สายกล้องเรานะครับ เราจะอ่ามันจะมีรูลูกยางอยู่ข้างใต้ใต้พรมนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับตรงนี้ นี่นะครับ โดยมีท่อร้อยอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เดินขึ้นมาแล้วแล้วแล้วนี่สาย สายเราก็จะพันผ้าอย่างดีนะครับ นี่ครับ พันผ้า พันผ้าอย่างดี อันนี้คือสายสายไฟถอยนะครับ แล้วก็มีสายกาวด้วย ทีมช่างเราจะเก็บ อย่างเรียบเนียนเลยครับผม อย่าตีกันนะ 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 ไม่ได้นะในเวลางานนะ เอ้ยเอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวกูบอกเฮียนะ อย่า อย่า ถ้ารถสูงหน่อยก็จะเดินเดินค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ เก็บตามสายตามสายของโรงงานเลยครับผม นี่นะครับ ตาม มุม curve นี่ครับ ของตัวรถ เห็นไหมครับ สายจะขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่มานี่ ตามนี่เลยครับ เห็นไหมครับแหย่ขึ้นมา ใส่ท่อกระดูกงูนะครับร้อยอย่างดีนะครับ เหมือนกับโรงงานเลยครับ นี่โรงงานนี่ของโรงงานครับ อันนี้ของเราครับ เหมือนกันเลย เก็บรายละเอียดแล้วเราก็จะใช้ cable tie นะครับ รัด นี่นะครับ ขั้นตอนการเก็บสายนะครับ ใช้ cable tie นะครับ รัด นะครับรัดนานแหละครับ ไล่เก็บไปนะครับ ทุกจุดทุกจุดนะครับผม <laughs> ตีนเก่งเลย <laughs> ไม่ได้งานแล้วกูดูทรงแล้วดิวันนี้ <laughs> นี่นะครับ ขั้นตอนเก็บสาย
นี่เราลงมาทำเองโดยเฉพาะเลย
นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นสายไหมครับ นะครับ สายจะขึ้นทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วแล้วแล้วขึ้นมาครับ เนี่ยครับมาครับ กล้องจะยึดอยู่